นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมนะ พุทธัสสะ นะ พ่อแต่ต่างนะโมแดว เทศนาคอยสิวานนะโม แปลว่าขาวันทานอม ยกถวาย นะ ตกมาถึงสมัยนี้โยมพากันไปฟังดำไปเบื้องนาง หลายกว่ามาฟังเทศ ตามสังเกตเบื้องแดวเงินก็ได้ ดอกได้กลัว มาฟังเทศว่านั้นจมว่าเมื่อยหนบมือทั้งเงาราบเงานอนแข้งขาดอกหน้าแหว เจ็บขาแดวผัดยัง แอวปวดบาได้ผ้าเทศแดงเงิน สมพานบ่ทันได้ พอใบเดียวเบิ่งหมู่โยมพี่น้องดักคือปานนกเขาพัดบินเข้าสู่ขยุมนำสมหัวใจขยุมนานอยากเอาดำมาเป็นเทศเพราะอยากให้คอยดุกฟ้อนทั้งย้อนผาสะบง นะ ทั้งพระสงฆ์เพิ่นกะห้ามทางวินัย เพิ่นกะว่าตั้งแต่อาตมาไป เที่ยวเทศแดนเดี๋ยวนี้เพิ่นกะสร้าง นะ จังสิขอบอกไว้สากรการฟังธรรม บอกคือการรำเพลงกะต่างกันดอกคนสารนะ หมอลำนานสมาปีเดียวแต่เขาสิว่าผู้มักหาอยู่เอื้อนบัดไหนเจ้าสอบพระไทย นะ พระนันเด้อเทศจังสีกะบ่ได้ เทศจังสีกะบ่ได้บ่ได้ สมควร บ่สนใจยามดูบ่ถูกหูขยมฟังจังคอยจ้าทางจ้า อุปมาคือโยมทางไม่ เผาเอาเป็นขี้ฝุ่นบุญก็คือผู้ปลูกพืชไว้ ดอกได้มือดอกก็พูน นะคนเฮานี้มาฟังธรรมหูพัดแปรบัดโยมพอ โยมแม่กำลังฟังพวกผู้ขาเทศแด นั่งนบมือแพ่แว่ขี้ตาน้อย กะบอแก่ นันดานา สถา โย บัดนี้มารดาเจ้า ไหลฟังคำลูกสายก้าวคำบ่เคยลูกก้าวตานใจสถานดอกบันสว่าง นะ ยินเสียงลูกก้าวทวงซ้ำตะวาดคำแข็งอุกใจแห้ งสมองเตือบแทบสิวินดอกเบียนโดม เสียงข้าดมลูกสายหายหิวแห้งได้จนลืมซองท้องมาเอ่ยให้แม่จังน้องอยากคู่ห้องกับพ้องกัน นะ แสนสีโกดกะโอดกันขันไหววันในสวงว่าสิทำยังใจคอยประนมลูกสายแก้ว ทำจังใดก็ได้เดว บ่เห็นแป้วอันจอดอ จุกในคอขันอังแน่นมันแสนแค้นขับกะใจ กันน้ำตากะบ่ได้ ได้ดังพังดวงนักบ่มีวันปวงอังอุราคันหักอือเหืองนะ มือขวาดึงเสิงผ่าท้องมา ฟังแม่ก่อนนะเจ้าอย่าเฝ้าขันหีบหอนดอกคุณ หอนอังกะใจ สมพอได้หากสิได้ ขันเจ้าไตต้องเตือกผา สิสอนลำเดือกสู่ประเด็นสิเห็นแจ้ง แม่หากแพงเสมอดามทั้งส่งแม่กาส่งท้องมาเอ้ย แม่กะคิดอ่อนตอนดอกคุณหอนยันแต่สวย ขออภัย คันแม่ด้วยมือนี้ป่วยกะทันหันดูคำเอ้ยดูกบ่ทัน ตามการขันเบียกงานนอได้ โดนนำสัวแม่จังหันพล แม่กลับมา ได้เข้าป่า ดูคำเอ้ยกาบมอนมาคาตอนเกลือมอนอยู่จังสวย ยังไปสอนอยู่อีกด้วยสัวสิไว้กะจนหิวได้ปลาซิว สมใจแม่ก็ไฟขันหมูกต่างนะ เบิ่งเป็นอย่างลูกไส้ลาเบิ่งหมูป่ากำลังไข่หมูกหนึ่งนั้นแม่ฝากไว้ถวายอายไปใส่เพียน นะ แม่กะเบาเด่นเด่นว่าสิความพาง่ายมุกป่าได้คันเดือเกินแก้วบองกะพอจามนะอย่าคิดน้ำได้ทั้งเขาแม่บ่เอากองเขาใหญ่ ท้องมาเอ กองเขานี่แม่ยัดไว้ถึงสีน้อยกะเต็งเต็ม กองเขาน้อยตอนเต้น แน่นใน อย่าใจอ่อนไปเลยคำว่าเจ้าเผยสิดงห้องโอว่าทางในนั้นบ่ท่านเห็นลูกอย่านายเจ้าอย่าได้ ตั้งแต่หายดองกินเบิ่งเด้อดูแก้วสิหายเศร้า ว่าซื่นใจ นันดานา ศรัทธาเอ้
สาธุ